ปัญหาสแกมเมอร์ปัญหาทุนเทากลายเป็นปมใหญ่ที่กดทับรัฐบาลวันนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลดึงหน่วยงานต่างๆมาลงนาม MOU เพื่อปราบสแกมเมอร์ที่ตอนนี้ทุนเทากำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศอยู่แล้ว
ต้องบอกว่าสแกมเมอร์คือส่วนหนึ่งของทุนเทา
ครับ
ที่บอกว่าทุนเทาเคลื่อนประเทศต้องบอกว่าจะเรียกว่าทุนเทา grey market เศรษฐกิจนอกระบบอะไรแล้วแต่หลากหลายมีทั้งดำทั้งเทาทั้งแบบไม่เสียภาษีเขาเรียกว่ารวมๆว่าเศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือมีอยู่ประมาณ 48.7% ของ GDP ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะแสดงว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเคลื่อนด้วยอะไรเคลื่อนด้วยเนี่ยเศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยทุนเทาๆนี่แหละ
ของ คิดเป็นตัวเลขเท่าไหร่พี่วี
8.7 ล้านล้านบาท
GDP ประเทศไทยตกประมาณ 16-17 ล้านล้านครับ
ก็ครึ่งหนึ่งไงฮะ
เกือบครึ่งหนึ่งเป็นเศรษฐกิจนอกระบบที่ ไม่มีระบบภาษีเข้าไปเกี่ยวพันและเกี่ยวพันกับการค้าขายนอกระบบเกี่ยวพันกับเงินเทาด้วยครับ
เป็นถ้าเทียบนะฮะเศรษฐกิจนอกระบบเราเนี่ยคิดเป็นอันดับ4ของเอเชียและ
และ
อันดับ14ของโลกฮะ เลขต้นๆไม่ใช่ว่าดีนะฮะแสดงว่าเรามีเศรษฐกิจนอกระบบเยอะนะฮะ
นี่
นี่
ถามว่าแล้วเศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยมันคิดจากส่วนไหนบ้าง
มี4หลัก
นี่
ครับ
งานวิจัยที่ทำการศึกษาโดยนักวิชาการ3ท่านอาจารย์ผาสุขพงษ์ไพจิตรอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะสังสรรค์อาจารย์นวลน้อยตรีรัตน์ทำบันทึกไว้ในกรอบแนวคิดเศรษฐกิจนอกระบบ
อันแรกเลย ธุรกิจผิดกฎหมายหรือธุรกิจสีเทาเลยไอ้นี่สีเทาเลย
หรือ สีเทา ค้าของเถื่อนค้ายาเสพติดค้าสัตว์พืชสงวนค้าประเวณีการพนันค้ามนุษย์
สแกมเมอร์ด้วยเพราะตอนอาจารย์วิจัยอะสแกมเมอร์ยังไม่ดัง
สแกมเมอร์เข้าไปด้วย ออนไลน์ด้วย รวมถึงอะไรคริปโตเคอเรนซีไปด้วย
รวมด้วย
หลีกเลี่ยงภาษีในรูปแบบต่างๆเช่นตั้งตัวแทนเชิดตั้งคณะบุคคลหลีกเลี่ยงภาษีทำให้ธุรกิจขาดทุนหลบยอดขายยอดซื้อสร้างบัญชี 2-3 บัญชีทั้งบัญชีหนีเมียบัญชีผู้ถือหุ้น นี่
มีด้วย เดี๋ยว ผมคลางแคลงใจมาก
คือ
ไอ้บัญชีหนีเมียเนี่ยเข้าข่ายทุนเทาเลยเหรอคุณ
เอาจริงๆทุนเทา
คุณก็เกินไป มันสะดุ้งหลายคนการคอร์รัปชันภาครัฐและเอกชน นี่แน่นอนครับไม่อยู่นอกระบบเศรษฐกิจจากธุรกิจอาชีพอิสระ เป็นกิจกรรมที่ไม่ถูกนับคือไม่เสียภาษีพวกนี้นะฮะ
กลุ่มนี้ไม่ได้นับรวมเป็นบัญชีรายได้ประชาชาติครับ
ครับ
และเศรษฐกิจใต้ดินเนี่ย Underground Economy เนี่ยนะตอนนี้มันขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจอยู่ทั้งหมดในกิจกรรม ที่ไม่อยู่ในบัญชีรายได้ประชาชาติถือว่าเป็นบางส่วนเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายบางส่วนเป็นกิจกรรมที่ไม่ถูกกฎหมายพวกถูกกฎหมายค้าขายริมทางไม่จดทะเบียนภาษีนะไม่มีการแจ้งรายได้หรือสำแดงภาษีอันเป็นเท็จ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประเทศที่มี under เศรษฐกิจใต้ดินเยอะๆเนี่ยประมาณ 30-60% ของ GDP ของเราเมื่อกี้อะไร48เนี่ย 30-60 อยู่ประมาณเนี้ยนะ
48นี่ ส่วนใหญ่นะเป็นประเทศกำลังพัฒนา
พัฒนาถูกต้อง
นี่เศรษฐกิจใต้ดินบ้านเราก่อนหน้านี้ตกอกตกใจกันไปขนาดใหญ่เมื่อในบัญชีดุลชำระเงินที่ธนาคารแห่งประเทศไทยบันทึกในแต่ละปีแต่ละปีว่าเรามีดุลชำระเงินยังไง พบตัวหนึ่ง
ต้องดูตัวนี้
คือ
ความคลาดเคลื่อนสุทธิ
เงินทุนที่เป็นความคลาดเคลื่อนสุทธิ
ความหมายคือ
เป็นเงินที่ไม่รู้ที่มาที่ไปมันคลาดเคลื่อนแต่มันมีเม็ดเงินอยู่ในระบบเนี่ย ปี 2566 มีอยู่ 180,000 ล้าน
เนี่ย100,000 เป็นหมื่นนะพอปี 2567
มีเท่าไหร่พี่วี
ตัวเลขที่บอกว่าไม่รู้ที่มาที่ไปแต่เป็นเงินอยู่ในระบบเนี่ยแบงก์ชาติกรมศุลกระทรวงการคลังจับแมทกันไม่ได้ว่าเป็นส่งออกนำเข้าจากสินค้าอะไรเนี่ย
ครับ
พุ่งไปถึง 530,000 ล้านบาท
คุณดูสิครับ เป็นตัวเลขที่ไม่มีที่มาที่ไปแต่เม็ดเงินอยู่ในระบบต่อมาแบงก์ชาติไปทำเรื่องหนึ่งบอกว่าไม่เกี่ยวพันเรื่องนี้
ครับ
ไปเขียนนิยามใหม่คุณไม่ต้องไปเขียนนิยามใหม่ยอมรับมาเลยว่าหาที่มาที่ไปไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่ไปเขียนนิยามใหม่หลบบัญชีแบบนี้ความเชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาไม่มีและตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นมาดูดิฮะ บัญชีความคลาดเคลื่อนสุทธิ500,000 ล้านเนี่ย
ครับ
มันเป็นปัญหาที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่ามาตั้งแต่ปี 68 อ่ะ
ครับ
7% และมาจากเงินทุนสีเทาเคลื่อนย้ายและไม่ใช่เฉพาะราคาทองคำแต่มันมาหมดเลยครับพนันออนไลน์วอลเล็ตคริปโตแม้แต่เงินนำพาเข้าประเทศและไม่ต้องสำแดงพ่วงอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
ผมพูดถึงทองคำแล้ว ทำไมเราถึงส่งทองคำไปกัมพูชามาก
สแกมเมอร์
เวลาเงินเข้ามาฟอกที่นี้ฟอกที่เมืองไทยใช่ไหมเสร็จแล้วก็ ส่งไปด้วยทองคำใช่ไหมจ่ายโดยทองคำใช่ไหม
ถูก ทองคำถูกแปลงมาเป็นเงินสด
ครับ
เงินสดถูกแปลงเป็นทองคำและต่อไปก็แปลงทองคำกลับมาเป็นเงินสดคราวนี้เงินดำกลายเป็นเงินขาว
เพราะกำลังซื้อกัมพูชาจะซื้อทองคำแบบสูงขนาดนั้นเลย
ถูก เนี่ยพี่วีเขาบอกว่าไอ้เงินของเราที่เงินความคลาดเคลื่อนสุทธิเนี่ย net error omission เนี่ยนะ
ครับ
ที่ทะลุไป 530,000 เนี่ย มันเป็นสัญญาณอันตรายที่เกิดขึ้นจากหนึ่ง เงินคริปโตไหลเข้าแลกเป็นบาท
ครับ
เงินที่นำมาซื้อทองคำอสังหาและหุ้นกู้ เงินจากธุรกิจใต้ดินอาชญากรข้ามชาติที่ใช้ไทยเป็นฐานมาแลกเป็นคริปโตแลกเป็นบาทแลกเป็นทรัพย์สิน
และไม่มีระบบตรวจสอบของธุรกรรมคริปโต
นี่คือช่องโหว่ช่องว่างขนาดใหญ่
แต่ตอนไตรมาสหนึ่งก็ลดลงหน่อยนะพี่โอ
ในเงินเทาครับ ตอนนี้นี่ข้อมูลทางวิชาการ
ครับ
จากการศึกษางานวิจัยพบว่า เงินเทาเงินดำที่เคลื่อนไหวอยู่ในระบบบ้านเราเนี่ยมันมาแบบนี้
วงจรแบบไหนเอาตรงนี้ก่อน
เงินเทาหรือเงินดำ
มาซื้ออะไร
คนรุ่นใหม่ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่สร้างตัว รวยแบบไม่รู้เรื่องซื้อคริปโตซื้อทองคำซื้อกองทุนซื้อรางวัลลอตเตอรี่ซื้อรถซุปเปอร์คาร์
อสังหาริมทรัพย์
ขายออกมาปุ๊บเป็นอะไรพี่วี
เป็นเงินสด
เอาเงินสดมาซื้ออะไรนำไปลงทุนซื้อหุ้นในตลาดหุ้นลงทุนในบริษัทซื้อคอนโดซื้ออสังหา
ซื้อผับเปิดร้านอาหาร
เปิดผับบาร์
แปลงเป็นเงินสด
แล้วก็แปลงเป็นเงินสด
โอ้อยู่ในระบบเลย
อยู่ในระบบเงินเทากลายเป็นเงินขาวครับ
ครับ
จุดท้าทายที่สุดนายกอนุทินชาญวีรกูล ยกวาระเป็นวาระแห่งชาติปราบสแกมเมอร์แล้วนิ่งเฉยไม่ได้ครับพี่วี
เพราะอะไรฮะนอกจากเป็นปัญหาระดับชาติแล้วเนี่ย
นี่
เป็นปัจจัยลบที่กระทบกับรัฐบาลโดยตรงณวันนี้
ถูก
เลยต้อง action แรงที่สุด นะ
เพราะจะทำให้เกิดความสงสัยขึ้นมาว่ากลุ่มการเมือง
เอา
กลุ่มข้าราชการกลุ่มธุรกิจในไทยมีผลประโยชน์เกี่ยวพันกับธุรกิจที่ผิดกฎหมาย
ถ้านิ่งเฉยนะ
นิ่งเฉย
ถ้านิ่งเฉยคนจะสงสัยว่าอ๋อเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองในรัฐบาลเหรอเกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจเหรอ
ใช่ เหนือร้ายกว่านั้นถ้านิ่งเฉยปล่อยปละละเลยให้ขยายวงโดยไม่เร่งปัญหาเชิงรุกมันจะเกิดอะไรขึ้นมา
ครับ
จะนำพาซึ่งความสุ่มเสี่ยงต่อเศรษฐกิจไทยและอาจจะถูกนำไปเรื่องของการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจในอนาคต
เพราะตอนนี้ในเวทีระดับโลกเนี่ยมีการคุยเรื่องนี้ขอความร่วมมือเรื่องนี้
ครับตอนนี้ในบริบททางการเมืองรัฐบาลถูกขย่มอย่างแรงเลย
และคนที่กระยมมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับรังสิมันต์โรม
ลังสิมันต์โรมครับ
รองหัวหน้าพรรคประชาชน
รังสิมันต์โรมบอกว่าขณะนี้ระบบมันมีปัญหาที่เอื้อให้ตำรวจไม่ได้ดีขึ้นในการปฏิรูประบบตำรวจ จึงได้นำเสนอต่อสภาไปแล้วแต่ไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นมาได้ นายกรัฐมนตรีวันนี้ประกาศชัดเลยนะพี่วี
ครับ
ประกาศชัดมากว่าจะรวมพลังกันสู้ แต่อุปสรรคของประเทศไทยในการปราบ เงินเทาเงินดำเงินนอกระบบมันมีอย่างนี้
เป็นแหล่งฟอกเงินของสแกมเมอร์และองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติในไทย ไม่อยู่ในสถานะที่จะพัฒนาสู่การเป็นศูนย์กลางทางการเงินนี่ไง
นี่
เราไม่สามารถเป็นศูนย์กลางการเงินได้เพราะนี่แหละ
เพราะไทยเป็นศูนย์กลางในการเข้ามาฟอกเงินนี่ไงเราไม่ใช่ศูนย์กลางในสแกมเมอร์นะแต่มันไหลเข้ามาใช้ไทยเป็นฐาน
ฐานในการฟอก
นี่ทาง ระบบการเงินเขาพูดกัน
คือถ้าเขาเชื่อแบบนี้ไทยก็ไม่สามารถเป็นฮับทางด้านการเงินได้เลย
โอ้โหพังเลยพี่
การขยายตัวของกิจกรรมผิดกฎหมายและการเติบใหญ่ของการฟอกเงินในไทยเนี่ย เป็นอันตรายต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจความมั่นคงความเรียบร้อยของสังคม
Who am I เกิดขึ้นมากมายในปัจจุบันฉันเป็นใครไม่รู้จู่ๆฉันมีเงินมันรวยขึ้นมาแหล่งที่มาไม่รู้คืออะไร
อยู่รวยขึ้นมา ครับ
มีที่ไหนค้าขายออนไลน์ซื้อรถแลมโบกินี
หรือว่าขายก๋วยเตี๋ยว
นี่ลุงวีทำมา30 ปีแล้ว ยังมีหนี้ผ่อนบ้านอยู่เลย
คือขายก๋วยเตี๋ยวแล้วซื้อรถแบบรถหรูได้นี่
มัน
ใช่ได้นะมีนะ
ใช้ได้นะ ต่อมาอาชญากรข้ามชาติกิจการฟอกเงิน มีบทบาททางการเมืองผ่านการติดสินบนซื้อตัวนักการเมืองซื้อตัวพรรคการเมืองซื้อข้าราชการซื้อกระบวนการยุติธรรม มันเจ็บช้ำน้ำใจไหมล่ะถ้าเป็นแบบนี้
ครับ
นายกรัฐมนตรีวันนี้ที่ลงนามกันประกาศสัตยาบันกัน5 ข้อ
ข้อแรก
มีอะไรบ้างพี่วี
บังคับใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาด ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำความผิดหรือผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง
อันนี้เอาไว้จริงเถอะท่าน ทำได้จริงนะเอาไปเลยดีหนึ่งประเภทหนึ่ง
สร้างระบบประสานงานแบบบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวกรอง
นี่ตอนนี้บิ๊กต่ายผบ.ทร.กิตติรัตน์พันเพชรประกาศชัดเลย
ครับ
ตำรวจจะมุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อแก้ปัญหาและประสานงานกับองค์กรระดับชาติ
เอาให้จริงครับบิ๊กต่าย อันที่3ยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องทันที ตัดเส้นทางการเงินอาชญากรไม่ให้ใช้ประเทศไทย เป็นฐานฟอกเงิน อีกต่อไปนี่คำนี้
นี่ปรบมือให้อย่างนี้เลย
เป็นฐาน
ทำ พูดแล้วทำแล้วลุยลุยแล้วมาบอกประชาชนจะได้พลังเลยอ่ะ
และใช้เทคโนโลยีด้าน AI ตรวจจับเส้นทางการเงินของมิจฉาชีพเพื่อสกัดก่อนเกิดเหตุ
นี่
สกัดก่อนเกิดเหตุ
และสุดท้ายสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนด้วยการส่งเสริมความรู้ให้เท่าทันอย่าโดนใครหลอกเราจะได้ร่วมกันแก้ปัญหา
ให้ประชาชน
เงินในกระเป๋าของประชาชนและเงินมิจฉาชีพจะไม่เป็นการฟอกขาว ในประเทศไทยอีกต่อไปครับ
ปัญหาที่ใหญ่นี้ทำให้วันนี้นายกประกาศเลยบอกว่าจะเป็นวาระแห่งชาติครับ
ผมต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่มารวมพลังกัน ลงนามในบันทึกความเข้าใจในวันนี้ สิ่งที่เราได้ร่วมลงนามกันไปนั้น ไม่ใช่เป็นแต่เพียงเอกสาร แต่คืออาวุธ ที่เราจะใช้ในการต่อสู้กับอาชญากร อย่างเป็นระบบ เพราะนี่คือวาระแห่งชาติครับ เพื่อที่ประเทศไทยของเรา จะได้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน และต้องทำให้เป็นดินแดนต้องห้ามของอาชญากรรมทุกรูปแบบ ประเทศไทยต้องปลอดภัยจากสแกมเมอร์ครับ
ต้องปลอดภัยเลย
ประเทศไทยต้องปลอดภัยจากสแกมเมอร์ไม่พอประเทศไทยต้องปลอดภัยจากเงินเทาด้วย
ทั้งหมดเลย
ยึดมันให้ได้ปราบมันให้อยู่หมัด
เอาให้จริง
ตอนนี้ลงนามไปกี่องค์กรพี่วี
15 องค์กรครับวันนี้
15 องค์กรแล้ว
นี่เลยครับ MOU เนี่ย
นี่ถ้าทำไม่ได้นะนายกอนุทินนะเอาปี๊บคลุมเลยนะ ประกาศขึ้นเป็นวาระแห่งชาติแล้วนะ
นอกจากนายกแล้วอีก15หน่วยงานนะ ต้องหาปี๊บ15ใบเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมปี๊บไปก่อน
เพราะเรื่องทุนเทาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ถือว่าครึ่งหนึ่งของ GDP ที่ขับเคลื่อนประเทศตอนนี้ก็เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องรอการจัดการจากนายกและ15หน่วยงานที่ลงนาม MOU กันวันนี้